สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายคือเกเนี่ย ผมว่าผมก็กำลังกำลังกำลังจะอัดคลิปแต่ว่าเสียงมันเหมือนมันจะไม่มานะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จแล้วก็มาทำการบ้านเสร็จเนาะ แป๊บนะครับเสียงเกมมันดังผมขอปิดเสียงก่อนแล้วกัน ผมก็จะเพเพยจะเบาเสียงให้เบาลงเนาะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีรับตราของกาเซลโอนะครับ ใน map ของไฟในเออไฟใน เอส ดี บ้าอะไรวะ Friday Night Funkin' Rp นะครับซึ่งอันนี้คือกาเซโอนะ นี่ นี่คือกาเซโอเบนเดตนะซึ่งผมจะมาสอนรับกันนะครับ ซึ่ง อ่าซึ่งอันนี้เหมือนเขาจะเก็บรายละเอียดเพราะว่า กาเซโอจะพูดว่า Take Bath Little Man นะครับแล้วก็คือแบบว่ามันจะมีบะมันจะมีบางตัวที่มันมีเสียงนะครับ ที่บางตัวมันก็ไม่มีบางตัวก็มีนะครับ ซึ่งตอนนี้น่าน่าจะมีสองตัวครับที่มีเสียง เป็นเสียงเสียงเฉพาะไม่ใช่ไม่ใช่เสียงที่แบบพิมพ์นะ ไม่ใช่เสียงแบบ ไม่ใช่เสียงแบบเนี้ยครับ C O O เอ้า ทำเอ้าทำไมเอ้าทำไมพูดคำว่าคุกกี้ไม่ได้แล้วอ่ะ งง เอาเป็นครับเอาเป็นว่า เรามามาสอนรับกันเลยซึ่งซึ่งเราต้องเข้าด่านใหม่นะครับ ด่านใหม่ก็จะอยู่ข้าง อ๋อแท้งแมนกับกะปิก็มีเสียงนะครับโอเคครับ โอเคครับซึ่งให้ซึ่งให้เราขึ้นมาข้างบนเนาะ แป๊บครับ ซึ่งคือซึ่งซึ่งหลังซึ่งต่อจากด่าน ซี เจ เนี่ยครับ ก็จะมีข้างบนเนาะจะเป็นเหมือนกามันก็จะเป็นรูปของกาเซโอกินน้ำนะครับแต่เป็นจำไม่ได้ อ่ะโอเคครับซึ่ง เมื่อเราเข้าด่านมาแล้วเนี่ยคือแบบ คือคุณคือคุณจะเห็นประตูใช่ไหมครับ ให้ ให้คุณไปตรงประตูนี้ครับ ตรงนี้ อืม ซึ่งเมื่อซึ่งเมื่อเราอ่ะเอาเป็นว่านะผมจะให้คุณเนี่ย ประมาณว่าให้เรามาตรงประตูเกือบสุดท้ายนะครับประตูอันนี้นะครับ ให้มาครับเข้ามาครับ แนวนี้ครับจะมีเหมือนเป็นห้อง ว่างๆอยู่เนาะ มันก็จะมีเออซึ่งไอ้ทิกกี้ตรงตรงนั้นมันก็ไม่เกี่ยวนะครับจริงๆมันก็ มันน่าจะมี แล้วก็แล้วก็ให้เรากดคำว่า ghost ตรงนี้นะครับ ทีนี้ครับเราก็จะได้ ghost drink มาครับ ซึ่งมันคือเดี๋ยวนะ
Tight bars, little man.
ซึ่งตอนนี้ก็จะมีเป็นน้ำของ Ghost อิงโคแล้วเป็นน้ำของกาเซโอเฮ้ยเดี๋ยวว่ามันท่าเดียวกันเลยนี่หว่า ซึ่งอันนี้ฮะ ผมเกลียดไอ้กิ๊กกี้ข้างหลังมากเลย ซึ่งเราสามารถมาเก็บน้ำอันนี้ได้ได้ครับ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นน้ำที่กินมันกินไม่ได้นะ ซึ่งเมื่อเราเก็บไปแล้ว เราก็จะได้ตรานะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือ การอันนี้คือเหมือนเป็นการรีวิวกาเซโอไปด้วยแล้วกัน
Tight bars, little man.
อันนี้ก็คือ เดี๋ยวนะวิตตี้เองมาจากไหน อันนี้ก็คือเป็นไรนะครับ คือค่ะคือเป็นลูกศรสีแดงดาวเป็นคือการลงเนาะ อันนี้เป็น up แล้วก็ right อันนี้คือ life ประมาณนี้ครับ อันนี้คือ น่าไอดีหรือเปล่า อันนี้เหมือนเป็นตอนที่แบบไม่ได้ร้องเพลงเนาะ แต่ว่าเขาเซ็นเซอร์บูหรี่นะครับ ถ้าเอาจริงๆนะ มันไม่เห็นนะครับ
Tight bars, little man.
เฮ้ย เอ้ย อ่ะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น Ghost Idea อันนี้เป็น Ghost Up Ghost Right Ghost Down Ghost อันนี้ครับ เนี่ย ผมโคตรชอบเลย ซึ่ง คือซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีไอนะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีไอเนาะ เป็นเหมือนแบบตอนที่กาเซลโอมันไออะครับ ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ เพราะว่าผมว่าผมว่าผมว่าเดี๋ยวคนสร้างก็ใส่มาแหละ ซึ่ง ซึ่งเขาก็ได้คือเขาก็อัปเดตฟลิปปี้มาด้วยครับ เป็นเหมือนเจ้า ตามันมันเหมือนเป็นสัตว์อะจะเอา เอาง่ายๆใครดู ใครดูนี่ผม ใครดูนี่ผมคิดว่าคนนั้นไม่ใช่คนดีนะคะ เพราะว่าไอ้ฟลิปปี้มันโคตรเถื่อนนะครับ มันเหมือนเป็นคนไบมันเหมือนมันเป็นไบโพล่าแล้วก็อัปเดตน่าจะเป็นวิตตี้บอลิสติกมาด้วยเนาะ ก็เพราะว่าหน้าปกฉากหลังมันมีวิตตี้บอลิสติกอะ คือแบบคือเหมือนว่าเพคือเหมือนว่าตอนนี้เกมเนี่ยไม่สิแมปเนี่ยเขาทำการเปลี่ยนดนตรีนะครับ เป็นดนตรีประกอบจากเป็นดนตรีอินเรียวนัฟของปิโก้กลายเป็นดนตรี โจไมโจนะ ผมโคตรผมโคตรชอบเลยนะครับ เนี่ยมันเท่มาก โคตรเท่เลย ทิ้ง อันนั้น อันนี้คุกกี้ อ่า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  คือ แต่ว่าคือการคือแต่ก็คือเหมือนของเกมอื่นคือมันจะเป็น สามดี นะแต่ของเกมนี้จะ มันจะเป็นเหมือนประมาณ สองดี นะแต่ว่าเขาเก็บรายละเอียดดีกว่าเกมอื่นครับเพราะว่ามันมีเสียงเนาะ คือเสียงคำว่า take boss take boss little man take boss little man เดี๋ยว นี่เนี่ยครับคุณเห็นไอคุณคุณเห็นไอเขียวเขียวเขียวไหมน่ะ ตัวนั้นก็คือเจ้าฟิปปี้นะครับ ซึ่ง ผมก็จะอธิบายนะว่าไอคนดูนี่มันไม่ใช่คนดีนะครับเพราะฟิปปี้มันเถื่อน ไออาเป ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าคนได้เสียงใครเสียงใครก็ไม่รู้ก็คือว่าช่างทำงานมาผมนะครับ ซึ่งผม นะ อ๋อ เฮ้ย ซึ่งคือตอนเนี่ยผมว่า มัน คือตอนนี้แบบมันคล้ายกับของวิตตี้นะ
Take bars, little man, bars, little man. Take bars, little man. Take bars.
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเพลงนี้จบก็ไปนะครับจริงๆจริงๆคุณจะออกตั้งนานแล้วก็ได้ครับ ว่าคนที่ดูถึงถึงตอนนี้ก็คนที่ก็เป็นคนที่อดทนมากๆก็งั้นก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ
Take bars, take bar, take bars, little man. Take bars, little man. Take bars, take bars, little man. Take bars, little man. Take bars, little man. Bars, little man. Bars, little man. Take, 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 take bars, little
ก็งั้นก็ บายก็งั้นก็บายนะคะครับทุกคนฝากกดติดตามกันด้วย
Bars, little man. Take bars, little man.
บาย